สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีอ่าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะ จ้ามื้อนี้เนาะอัน แม่ออกมายางเล่นเนาะจ้ะมื้อนี้อากาศดีเนาะ มีแดดเนาะจ้ะ แต่ก็ยังเย็นอยู่ <laughs> เย็นคือเก่าเนาะจ้ะ แต่ว่ามันมันมีแดดเนาะจ้ะ ก็เลยออกมายางเล่นเนาะ มาออกกำลังกาย <laughs> มายางออกกำลังกาย แม่ก็เลยเห็นดอกไม้เนาะจ้ะเห็นดอกไม้ ดอกไม้นะฮ้อนกำลังเริ่มออกเนาะจ้ะ งามงามเดี๋ยวแม่สิพายางไปเบิ่ง <laughs> ไปจ้า เบิ่งอันนี้หม้องนี้มันมีสีอัน สีเหลืองพร้อมนะจ้ะ เบิ่งกำลังขึ้น หลายเลยเนาะ งามเนาะจ้ะ อืม เบิ่งอัน ตรงเนี้ยมันเป็นสวนสาธารณะเนาะจ้ะ เดี๋ยวเขาเจ้าอั่น ยังสิพาย่างมาเบิ่งฟากนี่ฟากนี่ก็มีคือกัน มื้อนี้อากาศดีนะจ๊ะมีแดดเนาะ มีแดดแล้วเบิ่งดอกไม้ มันนั่นน่าจะขึ้นโดนแล้วเนาะตรงนี้ อืม อันเหมือน อันแห้งแล้วก็มีเนาะจ้ะ เดี๋ยวแม่สิพาย่างมาทางพู้น เขาเจ้าอั่น มันนั่น เขาเจ้ามาย่างเล่นกันเนาะจ้ะ อากาศยังเย็นอยู่แต่ว่าอ่า ก็มีแดดเนาะจ้ะแต่ว่ามีแดดเนาะ นี่ละเบิ่งอันนี้ แต่ว่าอันเนี้ยน่าจะเก่าแล้วเนาะจ้ะเพราะว่า มันมันนั่นมันแก่แล้วเนาะมันอันนี้สิโรยหมดแล้วเนาะนี่ เดี๋ยวแม่สิพาย่างไปเบิ่งทางนี้ อ้อ เว้ยอั่นสวนสาธารณะตรงนี้เนาะจ้ะอั่น แมวเคยมาถ่ายแล้วแต่ว่าตอนนั้นน่ะ เขาเจ้าอั่นอันนี้เขาเจ้าเฮ็ดถนนใหม่เนาะจ้ะ เฮ็ดถนนใหม่ อืม เนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดถนนตรงนี้ใหม่ พอตอนที่แมวมาน่ะ บ่ดีขนาดนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวแมวย่างมาทางนั้นก่อน แล้วเบิ่งแม่จ้ะ เนี่ย มีแต่แนวเดียวเนาะจ้ะมีหลายสีพร้อม <laughs> มีหลายสีพร้อมงามงาม อุ้ยแล้วเบิ่งนะพี่น้อง อันเนี้ยมีแต่ แนวเดียวเนาะจ้ะ อืม งามงาม อืม ตรงนั้นจะตรงข้างหน้านะก็แม่นเนาะ มีแต่ดอก อันเดียวเลยนี่ งามเนาะจ้ะ มีแต่อันดอกแนวเดียวเนาะ เห็นแฟนแมวแมวเพิ่นบอกว่า อันเพิ่นเบิ่งใน Google เนาะจ้ะว่าอั่น อ่า Crocus ว่าซั่นเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยจักแมวสิออกเสียงถูกบ่เด้อ เราเปิด Google เนาะจ้ะแฟนแมว งามเนาะจ้ะมันสิมีหลายแบบเนาะ มีหลายสีหลายแบบเนาะจ้ะ เป็นทุ่งใหญ่เลย อันนี้แมวยางมาอีกฟากหนึ่งเนาะจ้ะ อันเนี้ยเริ่มเสียน มันเริ่มสิแห้งแล้วเนาะ แล้วมันมีดอกอันนี้พร้อมนะจ๊ะ คนละอันชนิดเนาะแล้วพวกเนี้ย อืม แต่ก็มีดอกอะไรน้ำสีม่วง สีม่วง มีหลายดอกเนาะ อืม เดี๋ยวแม่เห็นว่าสีผ้ายางมาทางนั้น อันนี้มันเหมือนมันขึ้นโดนแล้วนะจ๊ะ มันแห้งไหม <laughs> สีม่วง สวยเนาะจ๊ะ เดี๋ยวไปหาหมองยางออกกัน เดี๋ยวสิพายางนะสิพาพายางขึ้นไปอันข้างหลังเนาะจ๊ะ ไปข้างหลังเนาะ สิพายางขึ้นไปอีกฟากหนึ่ง เป็ด เดี๋ยวแม่สิพายางไปเบิ่งฟากทางนั้นเนาะจ้ะ มาในสนามบาส มื้อนี้มันเป็นวันหยุดเนาะจ้ะ คนก็เลยหลายแหน่จักหน่อย เบิ่งเขาเจ้าอั่น ปิกนิกกันเนาะ มื้อนี้วันหยุดเนาะจ้ะ มื้อนี้วันเสาร์เนาะ อันเขาเจ้าเฮ็ดอันอิหยังเกาะ บาร์บีคิวกัน อืม อันเนี้ยแมวย่างออกมาแล้วเนาะจ้ะ กำลังสิย่างกลับบ้าน ไอ้ช่วงเนี้ยแมวบ่ค่อยได้ลงวิดีโอเนาะจ้ะ บ่ค่อยมีเวลาแมวไปเรียนหนังสือ แมวคาไปเรียนหนังสืออยู่ แต่ว่าแมวก็พยายามเนาะจ้ะ อั่น มาลงวิดีโอเนาะจ้ะ กะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะ แบบว่ามื้อนี้วันหยุดเนาะ วันเสาร์ แมวก็เลยพามาเบิ่งอ่าช่วงนี้เนาะจ้ะ อ่ากำลังสิเข้าหน้าร้อนเนาะ ต้นไม้ อ่า ดอกไม้ก็กำลังขึ้นเนาะจ้ะ กำลังงามเนาะ <laughs> กะผู้ใดมักคลิปวิดีโอนี้เนาะจ้ะ อั่น คลิปวิดีโอของแมวเนาะ แมวก็ฝากกดไลก์กดแชร์เนาะจ้ะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเนาะ เพื่อสิเป็นกำลังใจที่สิเฮ็ดคลิปต่อๆไป มื้อนี้ไปแล้วจ้า ขอบคุณซุผู้ซุคนที่เข้ามารับชมวิดีโอแมวจ้า <sighs> เฮ้ย